โครงสร้างของโฮปเวลที่ผ่านมาได้มีการตรวจสอบบ้างหรือเปล่าฮะ
เอ่อเท่าที่ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามีการตรวจสอบอยู่เป็นระยะ
ครับ
เพราะว่ามีโครงการว่าเขาจะทำขยะเอากลับมาใช้งานใหม่เท่าที่เคยได้ยินนะครับแต่ว่าไม่ทราบโครงการนี้ยังคงมีอยู่หรือไม่
ครับ
นะครับเท่าที่เท่าที่ทราบเพราะว่างานที่จะทำการก่อสร้างเมื่อทิ้งไว้นานๆเนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบใหม่
ครับ ฮะ
ว่าโครงสร้างเดิมยังใช้งานได้หรือไม่ก่อนที่จะทำงานขยายหรือเพิ่มเติมอะไรต่อไปครับ
ครับอยู่ๆเนี่ยคานเหล็กพังลงมาเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
เอ่อเท่าที่ทราบในเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่มีการ ตัดเหล็กค้ำยัน
ครับ
เมื่อเหล็กค้ำยันลดลดจำนวนลงเนี่ยน้ำหนักก็จะถูกถ่ายลงไปยังเหล็กค้ำยันค้ำยันที่ยังคงอยู่
ครับ
น้ำหนักก็จะเพิ่มมากขึ้นตามลำดับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่ ค้ำยันหรือตัวพื้นดินที่รองรับตัวนั้นรับน้ำหนักไม่ไหวก็เลยยุบลงมา
ครับเป็นไปได้
ในตอนแรกในตอนแรกผมยังคิดว่าอาจจะเกิดขึ้นจากสนิมเหล็กแต่ตอนนี้ไม่ใช่ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นเรื่องของค้ำยัน
ครับ ครับที่ไปตัดค้ำยันเนี่ยมีข่าวว่ามีคนไปขโมยเหล็กเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ทางโฮปเวลต้องพังลงมาไหมฮะ
ถ้ามีการตัดอย่างที่ว่าจริงๆก็ส่วนอย่างมากเลยครับที่ทำให้เกิดการไหลลงมา
ครับ ครับการพังลงมาครั้งนี้เกี่ยวข้องกับตัวโครงสร้างของโครงการก่อสร้างไหมฮะ
เออไม่เกี่ยวกับตัวโครงสร้างเกี่ยวกับการถ่ายแรงและมีการค้ำยันที่ไม่ถูกต้องเนื่องจากมีการตัดออกไป
ครับ
นะครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่เกิดเหตุอยู่
ครับ
ถ้าได้ข้อมูลในเพิ่มเติมเนี่ยก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับในรายละเอียดนะครับ
ครับ โครงการนี้ก่อสร้างมา ยี่สิบเอ็ด ปีแต่ว่าก็ยังไม่แล้วเสร็จหากที่จะมีการโครงการไปพัฒนาต่อเนี่ยจะมีปัญหาไหมฮะ
ในทางวิศวกรรมเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบโครงสร้างที่คงอยู่นะครับว่ายังจะสามารถเอามาใช้งานได้หรือไม่หากมีข้อชำรุดบกพร่องเนี่ยสามารถที่จะเสริมกำลังเพิ่มความแข็งแรงให้โครงสร้างได้ครับ
ค่ะ
ครับ
และอาจารย์สามารถที่จะเสนอคำแนะนำไปยังรัฐบาลบนที่จะดำเนินการต่อไปอย่างไรสามารถบอกรัฐบาลได้ใช่ไหมคะ
ครับครับเราทางวิศวกรรมสถานเรายินดีให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือในเรื่อง วิชาการให้กับทางภาครัฐนะครับ
ครับ
ครับเราสามารถที่จะ ทำทำทำคำแนะนำไปได้ครับครับ
ครับ เนื่องจากโครงการก่อสร้างมีระยะยาวกว่า หกสิบ กิโลเมตรมีจุดไหนที่จะต้องระมัดระวังไหมครับ
ส่วนที่ต้องระมัดระวังมากๆก็คือคอนกรีตเสริมเหล็กส่วนที่เป็นเหล็กเสริมโผล่ออกมาต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเหล็กมีโอกาสที่จะสัมผัสอากาศและความชื้นเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเป็นสนิมได้
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้วิศวกรจะต้องดูแลเป็นพิเศษ
ครับ
นะครับแล้วจริงๆทางภาครัฐเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องนี้อยู่เป็นเป็นประจำอยู่แล้วว่าจะต้องมีการตรวจสอบเป็นระยะนะครับ
ครับ
ค่ะ
นอกจากจุดที่ใกล้กับวัดเสมียนนารีแล้วยังมีจุดไหนที่น่าเป็นห่วงอีกครับ
ตรงนี้นะครับตอนนี้เพราะว่าเกิดที่ตรงนี้จุดหนึ่งมีตรงไหนที่มีลักษณะที่มีโอกาสหมิ่นเหม่ที่จะเกิดอีกได้หรือไม่
ครับ
คงจะมีการตรวจกันตลอดทั้งเส้นทางนะครับ
ค่ะอาจารย์คะจริงๆแล้ว
ครับ
ครับ
โครงสร้างโดยทั่วไปเนี่ยอายุของมันจะอยู่ที่กี่ปีคะ
ถ้าดูแลรักษาเนี่ยเกินห้าสิบหกสิบปีอยู่แล้วครับ
ครับ
เกินอยู่แล้วครับถ้าดูแลรักษาเป็นระยะระยะนะครับส่วนใหญ่ที่พบคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยมีปัญหามักจะเกี่ยวกับเหล็กเสริม เอ่อเป็นสนิม
ครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่นะครับ เช่นไม่ดูแลรักษาปล่อยให้คอนกรีตแตกร้าวความชื้นไหลไหลแทรกซึมเข้าไปสัมผัสกับเหล็กเหล็กก็จะเป็นสนิมได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาที่เราเห็นตอหม้อเนี่ยฮะปล่อยให้ทิ้งรกร้างกลางแดดกลางฝนเนี่ยมันจะมีปัญหาต่อโครงสร้างของเสาตอหม้อเหล่านี้ไหมฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเหล็กที่ผมว่าแหละครับเพราะว่า
ครับ
เหล็กที่ยื่นโผล่ออกมาเนี่ยถ้าเราไม่ ปิดหรือโค้ดให้ดีเนี่ยโอกาสที่ก็จะเป็นสนิมสีเข้มเข้มเนี่ย แล้วก็เสียหายมีโอกาสมากครับ
ครับมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ที่เราจะไปทุบตอหม้อเนี่ยทิ้งทั้งหมดเลยแล้วก็ก่อสร้างใหม่ในโอกาสที่จะมีการพัฒนาเนี่ยฮะ
อืม
มีโอกาสครับก็คือมีการตรวจสอบให้ดีทุกตัว
ครับ
แล้วก็โอกาสใช้ใหม่ได้
ฮะ
เนี่ยครับต้องตรวจสอบทุกตัวนะครับไม่ใช่สุกตรวจสอบแล้วนะฮะ
การ ครับ
ฮะ
มีมีแนวทางในการไปทุบตอหม้อเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับ
ถ้าทุบต่อหม้อเหรอครับ
ครับผม
โอ้ถ้าทุบทิ้งนี่ค่าใช้จ่ายสูงมากครับ
ฮะ
สูงมากแล้วเราเราในทางวิศวกรรมเราต้องดูก่อนว่ามันจำเป็นที่ต้องทุบไหม
ครับ
นะครับไม่จำเป็นเราก็จะไม่ทุบนะครับโดยทั่วไป
ฮะ
เราก็จะเสนอแนะทางวิชาการว่าจะต้องแก้ไขยังไงถ้าเหล็กเป็นสนิมจะแก้ไขเหล็กเป็นสนิมยังไง
ครับ
คอนกรีต เสื่อมสภาพจะมีวิธีการทำยังไงให้คอนกรีตส่วนที่เสื่อมสภาพความคงทนถาวรต่อไป
ครับ
ค่ะ
ครับตรวจได้ครับแล้วก็แก้ไขได้ครับตัวนี้
ครับโดยหลักของโครงสร้างของโฮปเวลเนี่ยเราจะสามารถพัฒนาเป็นอะไรได้ต่อครับอาจารย์
เออผมเคยได้ยินว่าจะมีการพัฒนาทำเป็นลักษณะของเอ่อทางรถไฟอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
ยังยังสามารถทำได้อยู่นะครับเคยเห็นก็มีโครงการอยู่แต่ผมไม่ทราบว่าโครงการนี้เงียบหายไปหรือว่ายังยังอยู่ในระหว่างดำเนินงานผมไม่ทราบนะครับ
ฮะ ครับพอเกิดปัญหาถล่มลงมาอย่างนี้การพัฒนาต่อเนี่ยจำเป็นจะต้องไปซ่อมเสริมในจุดที่ยังมีปัญหาอยู่ไหมครับอาจารย์
ครับ ผมผมเกรงว่าเท่าที่ไปดูตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกับตัวโครงสร้างหลัก
ครับ
เป็นแต่เพียงตรงส่วนที่เป็น girder ที่วางอยู่แล้วตัวค้ำยันเนี่ยรับน้ำหนักไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อตัวค้ำยันใช้งานไม่ได้ความเสียหายอยู่ที่ตัวค้ำยันฮะ
ครับ
ไม่ได้อยู่ที่เสาต่อหม้อ
ฮะ
ความชัดเจนจะมีมากขึ้นเดี๋ยวสักพักผมจะถึงแล้วล่ะครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวอาจารย์ถึง
ครับครับ
ครับผม
แล้วคงจะได้รู้ถึงสาเหตุนะคะขอบพระคุณ
ให้คุยกันอีกที
ครับ
ครับผม
ค่ะอาจารย์คะ
ครับครับครับ
ครับ